เอานะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยเนี่ยวันนี้เรามาอยู่เกม ที่รู้ไม่รู้จักชื่อมันนะแต่เป็นเกมเหมือนเราเป็นกระรอกต้องปกป้อง ไอ้ก้อนเนี่ยที่กระรอกมันชอบกินเนี่ย <laughs> นะก็เราก็จะมาเลือกในโหมด อันนี้กากสุดอันนี้ปานกลางอันนี้ยากสุดปานกลางแล้วกันเราคนอ่อนดอยไง จะปิดเพลง ประมาณนี้เริ่มแรกเรามีเงินเท่าไหร่200เราอัพรั้วก่อนแล้วกัน แล้วก็อัพระเบิด โอเคไป มันก็จะเป็นแบบนะฮะอ้าวเชี่ย โอเคเสียงน่ากลัวสัตว์ โอ้ยเชี่ยไม่โดน ไม่โดน นี่ นี่ยังไม่โดน ทำไมกูกากวะนี่ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ กองไม่ก่อนแป๊บนึงอ่ะมา โอ้ยชอ headshot headshot มึงเป็นไงล่ะเจอกู headshot head เอาเชี่ยเดี๋ยวแม่งไม่โดนตัวหลังได้ไง เรียบร้อยอ่ะตอนนี้เราไม่มีตังค์เลย อ่ะเล่นไปต่อ ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ ยึดเคมีผึ้งมาด้วย อ๋อเดี๋ยว ผึ้งเหรอมึงผึ้งเหรอ นี่ โหทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยเอาเยี่ยไม่โดน เอาเดี๋ยวไม่โดนนะ โดนแล้ว ตียังไง จะมาขโมยของฉันเหรอจะมาขโมยของฉันเหรอ เฮ้ยมีลูกซองแล้วอะ ซื้อซองไหมยังเก็บตังค์ไว้ก่อน อัพธนูดีกว่า เก็บตังค์ไว้อัพธนูดีกว่า เพราะช่วงนี้มันยังง่ายๆอยู่ครับ เก็บตังค์ <laughs> เก็บตังค์ ยังตาย ตายมึงตาย ธนูไปลูกพ่อ ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยลูกพ่อ เกมนี้นี่ทุกคนน่าจะเคยรู้จักนะเวลาไปเรียนในห้องเรียนครูสอนมาเนี่ย เข้าไปเลย Y8 นี่เป็นไง แล้วก็อัพธนูไปซื้อลูกปืนก็ได้วะซื้อโอ้โหลูกซองมี6นัด เราเปลี่ยนมาใช้ลูกซองนะ อ๋อมีการกดเลข1เลข2ด้วย เอาอยู่ดู ธนูทำไมเท่จังวะ อ้าว อ้าวอ้าวยังไงยังไงเล่า ยังไงเล่า ยังไงเล่า ยังไงเล่าโอ้โหเหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ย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 วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าอย่า โอ้โหโห เอาเลยฮะพี่เบิ้มของเราพี่เบิ้มพี่เบิ้มอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เตือนพี่แล้วนะว่าอย่าเข้ามา ไปฮะลุยต่อกระสุนแม่งเยอะว่ะ ควัก เหี้ยสับ เฮ้ย ตูม ตูมอ๋อยิ่งเราชาร์จแม่งยิ่งแรงนี่ไอ้เหี้ยไม่โดนด้วย อ่ะไอ้เหี้ยไม่ตายมึงไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายเหรอ กระสุนกูเยอะ กระสุนกูเยอะ เหยียดกระสุนกูเยอะเหยียด มันถึกจังวะไอ้ ยิงไปลูกพ่อ โอ้โหเหี้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะนี่เป็นไง เดี๋ยวสอยล่วง ทุกลาย เอาเราอัพไอ้นี่ไว้ก่อนนี่กำแพงรั้ว กระสุนกระสุน ฟิว ฟิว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  เนี่ยไปแล้วบทสงคราม ยิงตรงพื้นก่อน เอ้ย ไอตัวบนไอตัวล่างไอตัวบนไอตัวล่าง ตัวล่างเหรอมึงตัวล่างมาเหรอตัวล่าง ตัวล่าง ตัวล่าง เฮ้ยทำไมปืนมันเบาจังอะเรายังไม่ได้อัพใช่ไหม อย่าเข้ามา เดี๋ยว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 ทั้งล่างทั้งบนเดี๋ยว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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาดิ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยธนูแม่ง3 นัดนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเราซื้อ sniper ได้ฮะซื้อเลย ซื้อเลย เรามี snipe แล้ว นี่เลย เย้ snipe ก็เท่ โอ้ ยิง snipe นี่ต้องเอาไว้ยิงไอ้พวกตัวนี้ อู้เดี๋ยวเนาะกระต่ายน้อยโอ้โห ลูกซองไม่ยังไงลูกซองก็แรงกว่า ยิงยิง ยิงยิง เจ๋งเจ๋ง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเข้ามาใกล้ดิอย่าพึ่งเข้ามา อย่าพึ่งเข้ามาดิ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นี่กูบอกว่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา headshot มันเนี่ย headshot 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 อัพอะไรดี อัพลูกซองดิ อัพลูกซองสิครับมาลูกซองขั้น2ละ ทำไมยิงขู่ยัดเคมียิงขู่ด้วย นะไม่ให้เข้าใกล้หรอก ไม่ให้เข้าใกล้หรอกมา อย่าเพิ่งเหยียบระเบิด เนี่ยกูเกลียดกระต่ายจังวะ กูเกลียดกระต่ายกูเกลียดกระต่าย กูเกลียดกระต่ายกูเกลียดมึง อย่า เราต้องอย่าให้มันเพิ่งเหยียบแล้วกับระเบิดสิอย่าเพิ่งเหยียบ อย่าเพิ่งเข้ามาเหยียบ อย่าเพิ่งเข้ามาเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบเละ ตัวบนตัวบนตัวบนทำไรตัวล่างโอ้โหตัวล่างแม่งเยอะว่ะ สุดท้ายแล้ว อย่าอยู่เลย หนักกันเหมือนกันนะเนี่ย อัพธนูไหมอัพธนูแล้วก็ซื้อกระสุนนี้ไว้ ผมต้องการเล่นธนูว่ะ เยส4 นัด เรายิงธนูไปอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยธนูโอ้โหเฮ้ยมึงอย่าไปดิอย่าไป อย่าไป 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 อย่าไปอย่าไปอย่าไปนี่ไงมัวแต่เล่น เหี้ยกูไม่น่าอัพธนูเลยน่าลูกซองมากกว่า นี่ยิงไปละเรายิงไปเรื่อยๆสเต็ปยิงเรื่อยๆ โหยิเท่มาตีเมืองเราแล้วมาตีเมืองเราแล้วอ่ะอย่าไปอย่าไปโอ้โห โอ้โหเลือดลด เยอะเลย โอ้โหยิเท่ โอ้โห โอ้โหตอนนี้เราต้องอัพลูกซองเลยครับแล้วก็ เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินอัพกำแพงอีกอะ ไม่เป็นไร เก็บตังค์อัพกำแพง โอ้โหด้าน10แล้วเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย โอ้โห อ้าว อ้าว2 นัดโอ้โหลูกซองแรงมากครับ2 นัดยิงไอ้ตัวนี้ตายเลย ยิงมัน ยิงมันลูกพ่อ ยิงมัน ยิงมันเอ้ยโอ้โห โอ้โหเย็ดเข้มามึงมารัวๆเลยเนาะเดี๋ยวมึงมารัวๆเลยเดี๋ยว อ้าอย่ามาอย่ามาอย่ามาดิอย่ามาอย่ามาเหี้ยแม่งมาเดี๋ยวมาเยอะไปปะเนี่ย อย่ามาอย่ามาอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู อัพไปเลยฮะเฮ้ยเหี้ยกูว่าจะอัพรั้วนี่หว่า <laughs> ลืม รั้วแม่งเลือดน้อยสไนอยู่หมายเลข3นะ ยิงยิง ยิงยิงสิ ยิงก็คือยิง ยิงก็คือยิง ยิงไปฮะตอนนี้เรามีหน้าที่กันบ้านนี่หน้าที่กันบ้านอย่างเดียวยิงแม่ง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มึงก็แอบมาเอากูได้เนาะเอาขี้แอบเหรอ ขี้แอบ สอยสอยให้ล่วง สอยให้ล่วง สอยให้ล่วง สอยให้ล่วงฮะ โอ้โหยัดเข้ มันเริ่มมาตีบ้านเราได้แล้วอ่ะอย่าเพิ่งไป นี่นี่ นี่นี่เป็นไงล่ะเฮ้ย พอ นี่ตังพออยู่ฮะ ยัดเก้บาซูก้า ยัดเก้บาซูก้า แล้วเดี๋ยวเราลองยิงดู อุ้ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยยัดเข้ ยักษ์มึงมีขั้นสองแล้วเหรอ ไม่ต้องไปห่วงอะไรฮะห่วงยิงแม่งดีกว่า โชคดีที่เราอัพกับโอ้ยเหี้ยมึงอย่าไปดิ โอ้โหถ้าเรายิงมันได้มันก็เอาไปไม่ได้นะ เพราะว่าหัวใจเรามีแค่3อ่ะหัวใจเราคือไอ้จ้าอย่าไปโอ้เดี๋ยวโอ้ยเสียว เย็ดเค โคตรยากเลย อัพนี่ดีกว่า อัพนี่ด้วยนี่ระเบิด กระสุนซื้อไว้ มาบาซูก้ากู ยิงไหมนี่ยิงไป ยิงไป ยิงโอ้โหติดไฟด้วยยิงบาซูก้าติดไฟด้วยฮะ ใช้บาซูก้านี่ยิงติดไฟ ไฟไหม้ ไฟนี่ไหม้เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าไปดิของกูว้าย ไอ้เหี้ยข้างล่างทั้งข้างล่างทั้งข้างบน เฮลมีพีท เฮลมีพีทไอ้เหี้ยอ๋อพังพังพังเอาพังพังบ้านเอาพังไม่เหลือเอา โอ้โหเยี่ยมันมาเยอะเกินอ่ะเดี๋ยวมาเยอะเกิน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 เดี๋ยวโอ้โห ตัวสุดท้ายมึง นี่ เนี่ยไฟก็จะไหม้โอ้โหเยี่ยมไหม้พื้นที่เหลือ ไอ้สงสารตัวสุดท้าย อัพลูกซองให้เต็มเลยไหม อัพนี่ดีกว่า แล้วก็อัพอะไรอีกดี อัพสไนด์อะ ซื้อกระสุนบาซูก้าไป กำแพง เริ่มโหดแล้ว อัพบาซูก้า เราต้องเก็บตังค์อัพบาซูก้า โอ้โหบาซูก้าแรงมาก ตัวเดียวแม่งก็ยิงเนี่ย บาซูก้านี่น่าจะเอาไว้ยิงเป็นหมูนะ เจอ ลงแบบเฮ้ยอย่าไปดิ ลงแบบรัวๆ ค่อนข้างจะเปลืองกระสุนนะเนี่ย เอามาอย่าไป มึง เน้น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 เลย เราจะอัพอะไรดี น่าจะอัพบาซูก้านะ เพราะบาซูก้าแรงมาก เหี้ยตอนแรกบ้าลูกซองตอนนี้บ้าบาซูก้าแล้วเอามา เออเบเดนดาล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 า ตายไหมสองตัวนี้ตายไป ตายไป ตายไปโอ้โหเล่นจนถึงด่านไหนเนี่ยกว่ามันจะจบเนี่ยฮะ ต้องเล่นถึงด่านไหนเนี่ย โอ้โหเย็ดเคเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าไป เยี่ยบาซูก้าแม่งไม่ปล่อยให้ผิดหวังนี่ชอบขโมยชาวบ้านเขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เย็ดเคเกือบโดนเอาไปได้ แม่ เราอัพ อัพอะไรอะ อัพลูกซองให้เต็มดีกว่า ไป ซองเต็มนะฮะ โอ้โหจะยิงแรงแค่ไหนเราต้องไปดู โอ้โหเย็ดเคสองนัดตาย โอ้โหโคตรแรงอะ โอ้โห เย็ดเคโคตรแรง ลูกซองบอกพ่อครับ ผมกลับมาหาพ่อแล้วนะพ่อใช้ผมบ่อยๆล่ะ หลังจากไม่เคยใช้มันเลย เอายังไงล่ะ เอายังไงล่ะ เนี่ยตอนนี้เราก็ยิงเรื่อยๆเรื่อยๆไปก่อนเลย นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห ชอบมาขโมยของชาวบ้านเขา มันจะอะไรนักหนากับไอ้แค่ลูกไอ้นี่3ลูก พวกมึงต้องมาแย่งชิงขนาดนี้เลย กูก็ไม่เข้าใจ กูงงกับพวกมือชี้หายเลย งงกับพวกโอ้โหด่านที่17เลยฮะ มาไกลมาก สั่งสอนไปหน่อยแล้วกัน ชอบมาขโมยของชาวบ้านก็ไม่มีการมึงไม่ปลูกเองวะ ทำไมมันไม่ปลูกเองวะผมก็ <laughs> งงเหมือนกันนะมันมีต้นเดียวหรือไงวะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันไม่มีขายหรือไงวะ ไม่น่ามีนะ เป็นของป่า เฮ้ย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 นี่นี่นี่ขโมยขโมย ขโมยเด็กไม่ดีชอบขโมย ป่าทิ้งอะ เปลี่ยนปืนละ เมื่อกี้แม่งมาเยอะเกิน ตอนนี้เรามีเงินเยอะแล้วครับ อัพแม่งเลยเนี่ย อัพแม่ง <laughs> อัพแม่งเลยซื้อกระสุนไว้เยอะๆตุน รวยลูกพ่อ โหค่อนข้างแรงนะค่อนข้างแรงแรงกว่าเดิมหลายเท่าอ่ะ แรงแรงบาซูก้ากลับมาแล้วฮะ โอ้โหมีการกระแตกกระจายด้วย บาซูก้ามีแตกกระจายด้วยฮะ โอ้แบบแตกกระจายด้านล่างอะไรประมาณนี้ยิงด้านบนโอ้โหแตกด้านบนเนี้ย ยิงได้ทั้งบนทั้งล่างนะโอ้โห โอ้โหโคตรเท่ นี่เลย นี่เลยนี่เลย มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ยิงมันยิงมัน <laughs> สงครามปืนบาซูก้า โอเคฮะแล้วก็อัพอะไรต่อ น่าจะอัพ อันนี้นะให้เสร็จ อัพอันนี้พวกสไนเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะ มากับดักเราอัพเสร็จแล้วครับ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเหรอ เยอะมากเยอะมากพวกมึงเยอะมากเหรอเยอะมากเหรอ เยอะมากเหรอเยอะมากเยอะมากใช่ไหมเยอะมากใช่ไหม เยอะมากใช่ไหม เยอะมากเยอะมากเยอะ เยอะมากใช่ไหม อะไรชอบมาขโมยบนฟ้า นี่ นี่ นี่นี่กระจายไปลูกพ่อกระจายไปกระจายไป โอ้เกมนี้ถือว่าสนุกนะฮะมันเล่นแล้วเพลินดีอ่ะ ถือว่าสนุกมากเล่นแล้ว <laughs> เล่นแล้วเพลินมากอัพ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 แล้วจะเต็มทุกอย่างแล้วเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า โอ้ยเจ๊น่ากลัว อ่ะยิงไปก่อนเลยยิงก่อนเลย สนองให้อ๋อมันให้เลือกปืนด้วยนะว่าตรงไหนต้องยิงใช้ปืนอะไรไม่ใช่ธนูยิงธนูยิง เยี่ยไม่โดน ไม่โดนมา เยี่ยธนูแม่งโคตรกาก ปืนอะไรบาซูก้า ไอ้บาซูก้าโดนบาซูก้าโดนยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โหเหี้ย ใช้อะไรใช้อะไร sniper sniper เหรอเขาบอกว่าใช้อุ้ยเดี๋ยวลืมดูอย่าไปอย่าไป ใช้อะไร sniper อีกแล้ว snipe โอ้โห snipe ก็แรงนะ ยิงนัดเดียวก็ตาย sniper อีกแล้ว ยิงไป ยิงมันไป ยิงมันไป อันนี้ใช้ศัตรูธนูโคตรเกลียดเลย <laughs> step เดิมเยี่ยมึงมาเข้าใกล้ๆกูดิ มึงมาเข้าใกล้กูดิกูยิงเละ ใช้ธนูอีกแล้ว มึงอย่าเข้ามาใกล้กูสิ ธนูนี่เราไม่ต้องโอ้โหเยอะไฟไหม้ ธนูนี่โอ้โหเยี่ยยิ่งกว่าไฟไหม้ตรงเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวจะพังแล้วจะพังแล้ว มันจะพังแล้วอ่ะ เออจะพังแล้วยังไม่พังอะยังไม่พังยังไม่พัง มึงให้ใช้ปืนอะไรอะไอ้เหี้ยธนูตลอดเลย เอาเดี๋ยว โดนสังงั้นน่ะ ชนะเลย <laughs> โอ้โห นะ ก็ โอเคจบแล้วโอเคครับเดี๋ยวขอบคุณมากที่ดูมาจนจบเนี่ยก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมโอเคจะปืนครับผมเนี่ยไปเด้นี่ทำไมมันนิ่งอย่างนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวทำไมเกมมันนิ่งอย่างนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับโอเคตามนั้นนะจ๊ะไปแล้ว